วิถีชีวิตคนลุ่มแม่น้ำมูลครับพี่น้อง พายเรือครับ พายเรือขาย แนวกินครับพี่น้อง มีหลากหลายครับ ฝักบัวแหน่ พวกกุ้งทอด พวก แม่เป้งมดแดงแหน่ครับ ผลไม้หลายๆอย่างครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาหาดคูเดื่อครับ หาดคูเดื่อ แม่น้ำมูลเมืองอุบลครับผม เอาสิพาไปชมบรรยากาศครับ บรรยากาศ กลาง แม่น้ำมูลเนาะพี่น้องเนาะ แพ แพอาหารกลางแม่น้ำมูลครับ หาดคูเดื่อครับ อุบลราชธานีครับผม ครับ ช่วงยังบ่ทันได้สวยปานใดครับผม สี่โมงกว่า ตอนนี้แพยังบ่ทันได้เต็มครับ เอามาก่อนครับ ถ้าช่วงห้าโมงครึ่งเที่ยงบ่ายไปนี่แพสิเต็มครับ
หาอ้วนไปหาอ้วน
ตอนนี้เรามาแพ นะครับ แพกลางๆช่วงอยู่ช่วงกลาง ปทุมมาครับ แพปทุมมา บรรยากาศดีดีครับมื้อนี้อากาศบ่ร้อนครับ อากาศเย็นครับ ช่วง ก่อนเพลเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนเพล ครับ น้ำยังหลายอยู่ครับ น้ำมูล สิย่างเข้าไปในแพ ไปเลือกแพนั่งครับ ครับ แพหลายครับ หาดคูเดื่อ แล้วแต่ไผสิเลือกเนาะพี่น้องเนาะ มานั่ง กินอาหารครับ พาครอบครัวมากินอาหารช่วงวันหยุด ช่วงเทศกาลปีใหม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ท้ายๆของปีแล้วครับ วันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดนะครับผม ตู้แรกใบสั่งอาหารครับ ใบสั่งอาหาร จากนั้นเราก็ย่างเข้าไปหาไอ้ แพ ที่เราสินั่งครับ ใบสั่งอาหาร กุ้งสดๆครับพี่น้อง กุ้งแม่น้ำ สดๆ มีกุ้งเต้นนำ หลากหลายครับอาหาร ช่วงเสาร์อาทิตย์หรือว่าช่วงวันหยุดพิเศษนะครับ ช่วงวันหยุดยาวๆนี่คนสิหลายครับ คนสิหลายแต่เรามาแต่เช้าครับ มา จอง ที่แต่เช้าแหน่ครับ นะครับ บรรยากาศ หาดคูเดื่อ แพหาดคูเดื่อครับ บรรยากาศดีครับมื้อนี้ ครับ กินหลายน้ำขึ้นมาเย็นครับ ช่วงยังบ่ได้สายแรงเนาะพี่น้องเนาะ แพก็ยังเริ่มเริ่มมีหลายแล้วครับ มีคนมาจับจองนั่งทานอาหารครับกับครอบครัวครับ เป็นช่วงวันหยุดพิเศษเนาะพี่น้องเนาะ สองข้างทางเนาะพี่น้องเนาะ เป็นแพเป็นมุงหญ้าครับ เราเดินมาสุดแล้วครับ สุดแพเลยครับ กลางแม่น้ำมูลแล้วครับ นี่ครับภาพบรรยากาศแม่น้ำมูลครับผม น้ำก็ยังหลายอยู่ครับพี่น้อง ฝั่งข้างฝั่งข้างนั้นเป็นฝั่งวารินครับ ฝั่งที่หาดคูเดื่อนี่เป็นฝั่งเมืองครับเราสิย่างเข้าไป แพสุดๆพู้นพี่น้องเลี้ยวซ้ายเข้าไปครับ ครับ แพก็ยังพอมีว่างอยู่ครับ เอามาช่วงเช้าแหน่ก็ยังว่างอยู่ ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนี่เต็มครับ นี่ครับ เป็นวันครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ
วิ่งก็น่ะคุณน่ะวิ่งล่ะ พ่อมันวิ่งแล้วพ่อ
เป็นยังไงบ้าง เป็นไงบ้าง
นี่ ร้านน้อย ร้านข้างบ้านครับ ภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม
มันเป็นแบบว่าไก่แบบว่าไก่ ที่มันไม่ใช่กินอ่ะ เออแมนยูถ้าเป็นไก่บ้านเราไม่กิน
อากาศเย็นเย็นพี่น้องมันสั่งเดี๋ยวกำลังสั่งอาหารครับให้ลูกสั่งอาหาร ครับ แพแม่น้ำมูลครับ แพหาดคูเดื่อครับผม อีกฝั่งหนึ่งครับ เรียงๆกันไปนี่ครับแพ ตอนนี้อาหารเรามาแล้วครับพี่น้อง
นางโง่แล้ว
มามันก็สิเพอเวอร์เพเวอยู่นี่ล่ะ
ก็สิมี
แต่มันลูกหมามัดเอามามัดไว้กันนะแม่
แกงส้ม แกงส้มปลานิลเนาะ แล้วก็ต้มยำกุ้งครับ ต้มยำกุ้ง มียำ มี
ไข่เจียวได้เลยอ้วน
เอ่อทอด
อืม
เอ็นไก่ แล้วก็
กูอิ่มแล้วอย่างเงี้ยนะ
ทอดซี่โครงหมูครับ อาหารเรา
เอาเลยคะเอาช้อนอยู่นะ
รสชาติอาหารก็แซ่บครับพี่น้อง แซ่บแซ่บ ครัวปะ
ปากโดนไอ้เนี่ยน้ำชาบูลวงตั้งแต่วันเมื่อวานไม่หาย
ครัว ปทุมมา แซ่บครับ ครับ แกงส้มปลานิลครับ แซ่บครับ รสชาติดีครับ แกงส้มต้มยำก็แซ่บครับ อาหารแพนี่ค่อนข้าง แซ่บเกือบเกือบทุกอย่างครับผม
หยิบเอาหยิบเอา เอามือหยิบนี่เอามือหยิบ นี่เอามืออันนี้หลอดของพี่ออฟต้าพี่ออฟต้าของพี่ออฟของพี่ออฟปล่อย
สาระเน่ออกแล้วล่ะ
เขาเรียกว่าใบใบมิ้น
เนี่ย
สาระเน่อะไร
คนคนน้อยเนาะ
เฮ้ยแต่คือเรียกมาแล้ว
ซื้อมากเลย
เมื่อแนวใดห่อได้
นี่ โอ้ยซื้อจั่งใดมันว่าสิฮอดเรือน
แมนอยู่ สั่งเอาก็ได้
เราจะไปสั่งให้อ้ายกินมื้ออื่นอ้ายกิน
สั่งเอา
เพราะวันนี้มัน อันนี้เห็นไง
ขายออกไม่ก่อนออกตา เฮียอีกแล้ว
มันร้อนอยู่ด้วย
ห่อนเอาเข้าเอามาอบ
เอา
เอาเอาเอา
มีหกกิน อ่ะกิน ชอบมัน
มามา
ชอบอันเนี้ย มันเป็นฟอง
พี่ออฟให้พี่ออฟให้พี่ออฟป้อน